เอาล่ะ ฉันได้ข่าวมาหมายว่าตอนเนี้ยเกิดสงครามบางอย่างขึ้น ฮะ สงครามอะไรเหรอ ใช่สงคราม ฉันได้ยินว่า ประเทศข้างบ้านเราอะประเทศอะไรนะธงมันเป็นฟ้าฟ้าแดงแดงอะ แต่แบบเอ้ยพูดผิดธงมันเป็นฟ้าฟ้าแดงแดงแล้วก็มีรูปบ้านอยู่อะ สีขาวขาว อ๋อกัมพูหมอกัมพูชาเหรอทำไมอะก็จะมันมายิงประเทศไทยอะสิ แล้วใครเป็นคนสั่งให้ยิงอะ ฉันจำไม่ผิดเอ่อ เหมือนเขาชื่อวุ้นเส้นนะยิงมานานแล้วด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็หยุดยิงแล้ว แต่พวกเราอะไม่ลืมไปจัดการเขานะสิ แล้วก็อีกอย่างอะเขาวางกับระเบิดไว้ทั่วบ้านทั่วเมืองเลย เราต้องไปจัดการใครก่อน ดีอะนี่พวกเราแล้ว เออใช่ ไม่งั้นพวกเรามันยิงมาที่ประเทศ แน่เลย ใช่ เอาไงดี เอาไงดี งั้นพวกเราต้องไปที่ชายแดนก่อนนะ ใช่ไหมเพื่อน ใช่ เราต้องไปที่ชายแดนก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวพวกเราจะซวยกัน อ่ะฮะ โอเคได้เลย มาถึงแล้ว ฉันถึงแล้ว ฉันขอเรียกชื่อได้ว่า กุ้งขนกุ้งหมอยแล้วกันนะ ขอโทษที่มีคำหยาบ แต่ฉันทนไม่ไหวแล้ว กุ้งคำนี่มันเขมร กัมพูชาไม่ใช่เหรอหมูเด้ง ใช่แล้วว่าจะไปยิงทำไมล่ะ เดี๋ยวไอ้วุ้นเส้นมันก็จับได้ไปหรอกนะขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เราจะเอายังไงต่อเพื่อน เรายังไม่ได้คุยเรื่องประสานงานอะไรกันเลยนะ พวกเราอ่ะ จะต้องฉันอ่ะ เป็นนักสืบมาสักพักแล้ว หลังจากนะวันนั้นอ่ะ พวกเราก็ไปอพาร์ตเมนต์นี่มา ที่พวกเราอ่ะ ชวนกันไปลีลาลีลาแล้วก็ปล่อยไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันไปไหนของมัน แต่ช่างเหอะ แต่พวกเราอ่ะ ตอนเนี้ย ยังไม่มีอามีอาวุธก็จริงคือนาย แต่ประเด็นคือ หลังจากฉันลงจากอพาร์ตเมนต์น่ะ สักประมาณ หนึ่งสัปดาห์ให้หลัง ฉันก็ได้ยินข่าวว่า กัมพูชาหรือกรุงขนมหมอยได้ เมือง นี้ประเทศนี้แหละ มันยิงระเบิดมาใส่ ฉันตกใจมาก จึงฟังข่าวแทบทุกวัน แล้วมันก็บอกว่า ว่าบ้านฮุนเซนนั้นมัน อะไร ฉันก็ยังไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ มันนั้น อยู่ในทะเลลึก ลึกไม่รู้ มั้งนะ ถ้ามันอยู่ในทะเลลึกจริงๆอ่ะ ฉันคิดว่ามันคงโกหกแต่ฉัน ได้ข่าวว่าวุ้นเส้นมาอยู่ประเทศไทยแล้วแล้ว จริงเหรอ อืม น่าจะจริงมั้ง ไหนเราลองไปดูกันสิ ป่ะนี่อีมานี่อีมาลี นี่ตามฉันตามฉันมา อะไรนี่อะไรเหรอ พวกเราต้องไปต่อโกหกประเทศอื่นว่าประเทศไทยเราอ่ะจะต้อง ให้ประเทศไทยอ่ะเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วพวกเราก็จะชนะ แล้วจะโกหกว่ายังไงต่อ เอ่อนั่นน่ะสิ พวกเราดูจากหมู่บ้านบ้านเรือนแล้วก็ดูดีเอาไงดีเอาไงดีฉันว่าเราหลอกให้มันขุดระเบิดดีไหมล่ะ เอา แม้แต่อย่างน้อยพวกเราอ่ะ ก็ต้อง ชนะแน่นอนใช่ไหมใช่ใช่พวกเราต้องชนะ พวกแกไม่มีทางชนะหรอกเสียงตัวอะไรมันดังข้างบนอ่ะไหนมาลีดูสิ อ่านี่มันหมูเด้งนี่จากประเทศไทย อ่า ไอ้เหี้ยหมูเด้งกระตาแร่ อ่าฉันจัดการมาลีได้แล้วรสชาติก็เนื้อ เนื้อไม่เห็นอร่อยเลยเฮ้ย เฮ้ยนี่แกเป็นใครฉันชื่อวุ้นเซน นี่อีแก่วุ้นเส้นรู้ไหม แกทำให้ฉันน่ะ อ้ายเดือดร้อนไปหมดเนี่ยวันนั้นน่ะฉัน จำได้ เอ่อ นี่พวกนายวันนั้นน่ะฉันพาพวกนายไปซื้อของแถวอพาร์ตเมนต์ตรงใกล้ชายแดนไม่แต่ของดีๆทั้งเบ็ดตกปลาทั้งอะไรฉันจะเอาไปตกปลาเนี่ยดูสิเนี่ยเนี่ย เห็นไหมฉันไม่ได้อะไรเลยปลาก็ไม่ได้สักตัวอีกอย่างคนก็เดือดร้อนกับผมเองไอ้ วุ้นเส้น เข้าใจไหม ฉันไม่ฟังคำสอนของแกหรอกอีหมูเด้งอ้วน นี่แน่ว้า ลอยขึ้นฟ้าแล้ว แล้ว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  แต่ วันนี้อิตาลี แกทำผู้ฉันเลย เขา เย้เขาตายแล้วเย้เขาตายแล้วพอจะได้กินข้าวบ้าง สมหน้าอีแก่พูดมาก เย้สมหน้าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ฉันน่ะ ยังไม่ตายหรอกนะฉันฟื้นได้เป็นล้านรอบ ได้เวลากินดาบ ยำยำยำอุ้ยฉันตัวใหญ่ขึ้นเยอะ พอกระทืบบกแกได้นี่แกยังมีหน้ามาสู่ฉันอีกไหมฮะ อ่าแกตัวใหญ่ขนาดนี้ก็กากเหมือนเดิมแหละอีประเทศไม่เจริญชาติหน้าชาติ นี้ก็ไม่เจริญหรอก หรอกหน้า แกว่าประเทศฉันไม่เจริญ เจริญก็บ้าแหละเจริญเหรอไม่ไม่เหลือ ประเทศโคตรจนรัฐบาลโกหกตอแหล ดูนี่เนี่ย อีกอย่างเจ้าของช่องก็จะไปบ้านยายก็ไม่ได้ไปเพราะมึง ไอ้วุ้นเส้น อีกอย่าง อีแหลงบอกอิ่มหมดแล้ว ไอ้อ้วน ไปเก็บศพดิไม่ไม่เก็บขี้เกียจเก็บ ไม่ แกไปเก็บสิไอ้อ้วนวุ้นเส้น ฉันกัดหน้าแกโอ้ยจะเจ็บนะ เอ้ย อ้า เอ้ยทำไมฉันตัวเล็กลงแกจะไปไหมหรือฉันจะขัดการแก อ้าฉันตัวเล็กฉันก็ต้องสู้สิ อ้า อย่า ชน มันเปียอ้ว มา ตูม ด้วยพลังของการโกรธแค้นฉันก็ตัวใหญ่เท่าเดิมใหญ่กว่าเดิมอีกฮะแกยังจะตัวใหญ่กว่าเดิมอีกแกกินเพื่อนฉันเข้าไปแล้ว ใครเพื่อนของฉันมามันย่อยไปหมดแล้วอะนะ แก ทำร้าย เพื่อนฉันแกก็ต้องโดนสิ่งนี้ นี่เลียนี่ นี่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  นี่อะไรแกพูดน่ารำคาญอีกแก นี่ไง สีม่วงตูม อาฉันแสบตาไปหมดแล้ว ขอร้องเหอะตาฉันเอ๋ไปข้างนึงแล้วช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันเออฉันโดนเออฉันเกิด อืม รสชาติเป็นเยลลี่ อร่อยดีนะว้าเออไม่แอะ เอ๊ะมันตัวอะไรวะเจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบโอ้ยเหมือนวุ้นเส้นจิ๋วเลย มา พอใจยังล่ะวุ้นเส้นแก หมดเวลาห้าวของแกแล้ววุ้นเส้น หมดเวลาห้าวแล้วได้เวลา ตาย อย่านะอย่าทำอะไรผมเลย อย่านะอย่า อย่าอย่า เอ๊ะ คุณไม่ต้องทำนี่ใช่แต่แกติดคุกตลอดชีวิตนะวุ้นเส้นไม่เอาผมออกไป ผมจะออกไปใช้ชีวิตไอ้ ไอ้ ทุกคนจับวุ้นเส้น มัดไว้กลางเมืองมัดมัดมัด เดี๋ยวฉันมัดเองไม่ต้องให้ใครมามัดหรอก เฮ้ยปล่อยฉันใครก็ได้ปล่อย ช่วยอะหมูเด้งช่วยไอตัวพวกนี้จาก ประเทศกัมพูจากประเทศไทย อย่าพูดอะอย่าพูดมากดิแก เดี๋ยวจับมัดเลย อย่าเปิดก็วางไว้อะไรก็โกหกอีมึงสมควรดวน โดนเพื่อนก็จะกินไปด้วยเนี่ยอยากตายไหมถามจริง ไม่ฉันไม่ปล่อย สัญญาไม่ปล่อยไม่ปล่อย แต่ฉันมีปืนอย่างหนึ่ง แต่ฉันไปเรียกเพื่อนคนหนึ่งมาก่อนนะฉันรู้จักเป็นเด็กแถวบ้าน เพื่อนใหม่ฉันเองหยิบอาหยิบไปไป ไปปล่อยผมไปผมมาคุณเซนผมต้องไปประคองประเทศต่อแกประคองประเทศนี้ก็ไม่เจริญหรอกนะ ได้เวลายิงพลังน้ำแข็งใส่ เอ๊ะตัวเหี้ยอะไรอะ อะตัวเหี้ยอะไรเนี่ยน่าเกลียดใช่ไหม ก็น่าเกลียดกว่าหน้าแกนั่นแหละแต่น่ารักกว่าแต่แกน่าเกลียดกว่ามันอีก นี่เพื่อนเพื่อนยากเพื่อนใหม่ สวัสดีกินไอ้หมอนี่เลยรสชาติอร่อยนะ อ้าอย่ามากิน ฉันอาย อายจะไปไหนมา มานี่ อย่าเร็วๆกินมัน รสชาติก็ เอาล่ะได้เวลาอ่ะขอบคุณมาก บ๊ายบายเจอกันวันหลัง เย้เราปราบวุ้นเส้นได้แล้วเย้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  เย้เย้เย้ เออเดี๋ยวทำไมไม่ย้อนกลับอ่ะ เย้ฉันไม่ตายฉันออกมาจากปากมันได้ทัน แล้วก็ เออทำไมเฮ้ย เฮ้ยไม่นะ รสชาติอร่อยดีนะ แกจะเออเพื่อนใหม่ฉันแกเกณฑ์เพื่อนใหม่ฉันไปได้อ้าเพื่อนใหม่ฉันเลยนะ อีแก อีแกใครเพื่อนของฉันมาแล้ว เพื่อนแกตายแล้วเหรอตอนเนี้ย อย่าพูดเยอะตายซะ จะพูดอะไรของแกเมื่อกี้ฉันยัง อะไร คราวนี้นายปล่อยไม่หยุดเลยนะว้าว วุ้นเส้น จง ทรงพระไม่เจริญตายเร็วๆนะวุ้นเส้น ชิงหมาเกิดจริงๆ ยี่ ตูมตูมยิงไปเลย เรื่องมากขี้โกหกอีกตูม ยิงไปเลยยิงยิงยิง ยิงยิงยิงไม่หยุดเลยเอาให้ตายเลยไอ้ปล่อยผมไปปล่อยเออขอร้องปล่อย ไม่ปล่อยเว้ยไม่ปล่อยไม่ปล่อยไอ้ตัวเล็กไม่หยุดเลย ไม่ไม่ปล่อยแน่นอนเอวุนเซ อาฉันโดนกระรอกตะมันสีเอะ เย่มันตายจริงแล้วรอบเนี้ยมันโดนกัมมันตรังสีมากเกินไป แต่เดี๋ยวนะ ฉันต้องยิงถังขยะด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฟื้นกลับมาอีก ยิงต่อหมูเด้งเดี๋ยวมันไม่รอดเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเผื่อมันรอด เดี๋ยวใหญ่กว่านี้อีกใหญ่มันใหญ่กว่าเมืองเลย โอ้โหนี่ใหญ่พอยังหมูเด้งพอแล้ว มันจะใหญ่ไปแล้ว เย้ในที่สุดเราก็ปราบปูเซนได้นะใช่ไหมเย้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  ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ขอบคุณขอบคุณเย้ ดีใจนับแต่นั้นประเทศไทยและประเทศกัมพูชาก็กลับไปอย่างมีความสุขเมื่อ ทั้งสองนั้นได้จากไป